กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่อง วิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ อาครับมาพบมาเจอกันครับ อ่าเป็นตอนแรงๆครับแดดลมลมตกครับ อ่าบรรยากาศทางทิศตะวันตกครับ ทางอำเภอหนองหานอำเภอไชยวานนะครับคือฝนจะมานะครับ เอฟ ซี อ่านี่ เมฆเริ่มก่อตัวมืดครึมมาแล้วนะครับ อ่าครับมาพบมาเจอกันช่วงแรงๆครับกับแอดวิไลนะครับ อ่ามือนี้ทางแอดวิไลนะครับ มี ครับแนวทางตัวเลขนะครับของ อ่าเซียนใหม่นักคำนวณใหม่นะครับ อ่าที่จะมานำเสนอฝากตอน เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กัน นะครับ เป็นเซียนหลักสิบแม่นๆนะครับเป็นเซียนหลักสิบแม่นๆนะครับเพิ่นได้ ส่งตัวเลขแนวทางครับ มาฝากมาตอน เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องกัน นะครับอ่าจังใดกะเฮามาล่อลุ้นกันว่าการเปิดตัวของเซียนใหม่ทางแอดวิไล นะครับเคยบอก เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่แล้วว่า มัก จะโศกสิหมานนะครับมักจะเดินดี นะครับ อ่าเป็นเซียนสมหวังนะครับชื่อเพิ่นเซียนสมหวังนะครับ เพิ่นก็ว่าเป็น นักคำนวณมาหลายปีแล้วนะครับเพิ่นก็คำนวณเองซื้อเองนะครับอ่าคำนวณเองซื้อเอง เพิ่นก็เลยว่าอยากแบ่งปันแนวทางให้ เอฟ ซี ทางช่อง วิไลให้โชคนะครับอาขอกราบขอบบุญขอบคุณเซียนสมหวังอีกครั้งหนึ่ง นะครับที่มอบความไว้วางใจนะครับให้ทาง ช่องวิไลให้โชคครับเพื่อนำเสนอ อ่าแนวทางเป็นสื่อกลางนะครับให้กับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องกัน อาจจะได้ขอกราบขอบบุญขอบคุณเซียนสมหวังอีกครั้งหนึ่งอ่าทางช่องวิไลให้โชคครับ การยินดีต้อนรับนะครับตัวเลขแนวทางนะครับของ อ่านักคำนวณเซียนต่างๆนะครับบ่ว่าจะเป็น อ่านักคำนวณเก่านักคำนวณใหม่นะครับขอกราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูง นะครับที่มอบความไว้วางใจให้ทางแอดวิไลครับ ได้นำเสนอตัวเลขแนวทางครับ ผ่านทางช่อง YouTube นะครับ เพื่อเป็นสื่อกลางให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องได้ติดตามกันเบิ่งเป็นแนวทางครับ สำหรับเรื่องของตัวเลขแนวทางแต่ละสำนักครับก็เป็นเรื่องของธรรมดา ประวัติจะเป็นสำนักเก่าสำนักใหม่ มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องของธรรมดานะครับเอา เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ก็เข้าใจกันดี แต่จุดประสงค์เดียวกันก็คือ ล้วนแล้วแต่อยากให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับผู้ติดตามทางช่อง ได้มีโชคมีลาภกันสู่ผู้สู่คน นะครับแอดวิไลมีความเชื่อลึกๆแบบนี้นะครับ อ่าบ่มีจุดประสงค์อันใด นอกจาก นำโชคนำลาภ มาฝากมาตอน เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กันนะครับ เอาครับขอแจ้งข่าวอีกรอบหนึ่งนะครับทางแอดวิไลก็เคยแจ้งแล้ว ตั้งแต่เดือนก่อนนะครับ ก็คือ นะครับ ติดตามทางช่องวิไลให้โชคติดตามได้ทาง ผ่านช่อง YouTube อ่าทางช่องเดียวนะครับ ถ้าเฮาเบิ่งทางเพจนะครับแอดวิไลเคยแจ้งแล้วว่าทางแอดวิไลบ่ได้สร้างเพจขึ้นมานะครับยังบ่ได้สร้างเพจนะครับ อ่าเพราะว่ามีมิจฉาชีพนะครับอ่าดึงคลิปทางแอดวิไลไปลง สร้างเพจปลอมขึ้นมา ก็เลยขอแจ้งให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ทราบกันว่า ถ้าเพจนั่นนะครับซักชวนคุณพ่อคุณแม่เข้ากลุ่มร่วมกลุ่ม นะครับเพื่อจุดประสงค์ นะครับ อาจจะรีดไถคุณพ่อคุณแม่นะครับแอดวิไลจะบ่ขอรับผิดชอบนะครับเพราะว่าแอดวิไลยังบ่ได้สร้างเพจเป็นของตัวเอง นะครับเพราะว่าแอดวิไลก็รู้ ก็เห็นพร้อมนะครับเพจปลอม ที่ดึงคลิปแนวทางนะครับของทางช่องวิไลให้โชค ไปลงเพราะว่านั่นเป็นของปลอมนะครับ เอฟ ซี ขอบอก เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ไว้นะครับอย่าไปหลงเชื่อ นะครับแล้วก็อย่าไปสนับสนุน นะครับบ่ต้องไปเบิ่งนะครับเพราะว่าคนหากินบนหลังคนนะครับพวกนี้ เป็นมิจฉาชีพทั้งนั้นนะครับ อ่าบอก เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ไว้ ตักเตือนกันไว้ อย่าไปหลงเชื่อเขาเป็นเด็ดขาดนะครับชักชวนเขากลุ่ม นั่นกลุ่มนี้นะครับเพื่อรีดไถ นะครับเงินทองของคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี อ่าด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจากแอดวิไลนะครับอ่ามาบอกมากล่าวกันอีกรอบหนึ่งได้เว้ากันอยู่บ่เศร้านะครับเรื่องเพจปลอม เอาครับพูดคุยกันมาพอสมควรนะครับ อ่าทางแอดวิไลกะ จะพาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางครับเซียนสมหวังถือว่าเปิดตัวครั้งแรกนะครับหลักสิบแม่นๆนะครับไปเบิ่งน้ำกันนะครับ อ่ะครับมาติดตามกันนะครับคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นเดี๋ยวทางแอดวิไลจะพาเขียนนะครับตัวเลขแนวทาง อ่ะ มาเบิ่งน้ำกันนะครับหลักสิบแม่นๆนะครับของเซียนสมหวัง เป็นการเปิดตัวเลยนะครับ หนึ่งสิงหาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเซียนสมหวัง อ่าส่งมาครับเป็นหลักสิบบนเด้อครับ หลักสิบบนแม่นๆ อ้าว คุณพ่อคุณแม่มีตัวเลขมักชอบอยู่แล้วลองเอามาใส่เบิ่งนะครับ เพิ่นให้มาสามตัวนะครับ เอฟ ซี สามตัวมี เก้า ศูนย์ สองครับเก้าศูนย์สอง อ้าว แคปหน้าจอครับมักชอบเอาคุณพ่อคุณแม่มีเลขวิ่งแม่นๆนะครับ หรือว่า คำนวณได้แม่นๆนะครับลองมาจับใส่เบิง บนนะครับบนเป็นหลักสิบนะครับอ่าหลักสิบ อ่าคุณพ่อคุณแม่ก็คือจะเข้าใจ เก้าศูนย์สองครับย้ำว่าอยู่หลักสิบอย่างเดียวบนนะครับ อ่า ถ้าให้แอดวิไลเบาอันนี้ความแอดวิไลจะเบาเป็นการส่วนตัวนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับ ใน สำหรับเรื่องตัวเลขแนวทางงวดนี้นะกับ ศูนย์แอดวิไลกับมักนะครับงวดนี้ เก้าแอดวิไลกับมัก สองแอดวิไลกับมัก แต่ว่า ทางนั้นและทางนี้ถ้าให้แอดวิไลเลือกนะครับ ถ้าให้แอดวิไลเลือก แอดวิไลจะเลือกอยู่สองตัว นะครับถ้าให้แอดวิไลเลือกจะเลือกอยู่สองตัวนะครับสามตัว คัดเหลือสองตัว คือแอดวิไลมักเก้ากับศูนย์นะครับอันนี้มักส่วนตัวเด้อครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับ แอดวิไลมักเก้ากับศูนย์งวดนี้ บนนะครับ มักเก้ากับศูนย์ ถ้าให้เลือกนะครับอันนี้แอดวิไลมักส่วนตัวเด้อครับเอา เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่มักตัวใด เก้าศูนย์สองครับหลักสิบแม่นๆเซียนสมหวังนะครับเอาจังใดก็ให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ ได้สมหวังดังใจคือซื้อเซียนเพิ่นนะครับเซียนสมหวังจำง่ายดีครับ แล้วก็คือ จดจำซื้อเพิ่นไว้นำนะครับเปิดตัวครั้งแรกนะครับทางช่องวิไลให้โชคแล้วก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณ เซียนสมหวังแทน เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ ได้มีความกรุณานะครับไว้วางใจให้ทางช่องวิไลให้โชค ได้นำเสนอเป็นสื่อกลางกับ เอฟ ซี ทางช่องเฮา จังใดกะขอกราบขอบบุญขอบคุณเซียนสมหวังอีกครั้งหนึ่ง อาสุดท้ายนี้นะครับทางแอดวิไลกับจากลา เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กันไปช่วงแรกนี้นะครับเอามักชอบแคปหน้าจอไว้ครับเก้าศูนย์สอง หนึ่งสิงหาคมครับหลักสิบแม่นๆเซียนสมหวัง จากลาพี่น้องกันไป อยู่ดีไม่แห้งกินขอแรงแสบนอนหลับฝันดีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ